ใต้ท้องน้ำที่ พายุวิภามันพาน้ำป่ามา ขุดเอาดินนาหายไปหมดเลย หลายไร่ฮะ เป็นที่นา ข้างใต้นี่เป็นหินนะ เป็นชั้นหิน ลึกลงมาประมาณเมตรนึงเป็นชั้นหิน เดี๋ยวไปล้างเท้าก่อน ตอนเป็นเด็กผมเล่นน้ำแถวนี้ฮะแถวสะพานตรงนี้แถวต้น จามจุรีนะ